สวัสดีครับคนดูวันนี้จะมาทำคอนเทนต์ตีบวกโอเวอร์ทั้งหมด ครบเซตอะว่ามันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองคำนวณให้ดูนะครับโอเวอร์บวกเจ็ดยกเซตนะครับ เดี๋ยวจะตีแค่บวกเจ็ดยกเซตไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าได้งบเท่าไหร่นะครับได้ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบหก เอ็ม นะครับ ดึงมาเยอะๆเลยมา ดึงมาเยอะๆเลยทำของเล่นแล้วนะครับ อุ้ยห้าสิบสี่ใบเลยเหรอ เหี้ย ยี่สิบแล้วกัน ใบแลนี้ก็สัก สิบใบก่อน ไออัพเจ็ดชิ้น มาตีโอเวอร์เลยเรียงชิ้นเลย ไป บวกหนึ่ง เอาแค่อเจ็ดสิบสองพอนะครับคนดูนะ เอาแค่อเจ็ดสิบสองนะครับ ฮะเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ติด เอ้าไอ้เหี้ยแตกด้วย ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไม่ติดเสือกรถ ฮัลโหล เหี้ยอะไรวะ จี เอ็ม เลดโคตรทุเรศไอ้เหี้ย โอ้ย ไม่ติดด้วยแลไปแล้วหนึ่งใบนะครับ อ่ะผมติดแล้วหนึ่ง โอ้เลดเหลือเชื่อจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย มี ห้าสิบหก เอ็ม นะครับตอนเริ่มมาเดี๋ยวดูว่าบวกเจ็ดครบเซตเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ขาดแหวนชิ้นเดียวเดี๋ยวก็ลองคำนวณดูดูนะ ว่ามันเท่าไหร่นะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลทเลทแม่งไม่ใช่เรื่องจริงอะเลทอะ ไอ้เหี้ยเลทแย่จัด ติดละสองชิ้นครับ เพื่อโอเวอร์ครับต่อไป อัพ ตอนนี้ช่องผมก็เปิดสร้างรายได้แล้วนะครับคนดูใครจะกด supporter ก็กดได้นะครับ ข้อดีของ supporter ก็คือว่าผมจะมีจัดกิจกรรมทุกๆสิ้นเดือนนะครับแจกของแค่ supporter เท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาจะ stream จะประมูลของอะไรก็ จะให้สิทธิ์ supporter ก่อนนะครับ ก็คือ supporter ได้สิทธิ์ก่อนไม่ว่าผมจะปิดรับประมูลไปแล้วแบบไม่รับคนอื่นแล้วแต่ supporter มาพี่ผมต้องการใช้ตังค์ว่ะก็รับนะครับ รับของมาประมูลให้นะครับ และก็เวลาปิดเกมปิดเซิร์ฟอัปเดต patch ถ้าจะมีอะไรเข้าผมจะบอก supporter ก่อนนะครับถ้าผมรู้นะครับ บอกเท่าที่รู้นะครับที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดอีกแล้วเมื่อกี้โห rate สว่างที่หาย อ่า โอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงดู rate เอานะคนดูมึงดู rate เอานะไอ้เหี้ย กูเครียดเลยเหี้ย rate แม่ง ฮะ โอ้ rate แบบนี้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่เหี้ยเอ้ย มาเรียบร้อยแล้วครับห้าชิ้นอันนี้ชิ้นที่หกนะครับ เก่ง ขาดแหวนโอเวอร์ใครมีก็เอามาขายได้นะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผสมเอานะครับผสมเองยกตัวอะไรก็ได้นะ ถ้าขาดอะไรนะ โอ้ยเยี่ยมมาติดนี่ไงนี่ก็เต็ปติดบ้างไงอืมแค่นั้นละ หกชิ้นครับ ต่อไปประดับ กับหลังอันนี้ไม่อยากตีเลยวะเฮีย แม่งถูก เราไปหาซื้อเอาก็ได้นะถ้าไม่ตี ชิ้นละสองสามร้อยเองเอ้า คนดูมึงดูเอา มึงดูเอา เฮียมึงดูเอา โอ้ มึงดูเลทเอา เฮีย เลทโคตรขยะไอ้เฮีย โอ้ โหแม่งเอาใบ unique กูหมดเลยมั้งเนี่ยกูว่าเผลอใบ rare ก็หมดพอดีน่ะ นี่ไงติดเว้ย ต่อไปเหลือชิ้นเดียว unique ห้าใบไป เอามีห้าใบพอดีร้านนี้ก็ดึงหมดเลยไง ก็ดึงหมดเลยไง เครื่องประดับ หรือจะซัดบวกเก้าดีวะคนดู แล้วรออันถัดมาค่อยขึ้นสิบอ่ะเนาะเอาไงดีวะ ไปจบจบไปใบเดียวไม่ติด ไอ้เหี้ยลดอีกโอ้โห สุดยอดมึงเว้ย ไอ้เหี้ยสุดยอดมึงเว้ยสุดยอดจริงๆเว้ย เลทขยะไอ้สัตว์ unique ใบหนึ่ง ใบแรใบหนึ่งไปจบจบไปจบจบ quest ไป เบอร์เลยกูเบอร์เลยทีนี้ลวนเลยตะลวนเลยกู อ่ะจบ quest ครับ อีกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ ไม่ถึง สิบ เอ็ม อ่ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองหารให้เดี๋ยวลองบวกลบคูณหารกัน ตอนนี้ตีไปแปดชิ้น ตอนแรกมีห้าสิบหกล้าน ห้าหก ลบสิบแปดจุดแปด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เอ็ม แปดชิ้น ชิ้นละ สี่ เอ็ม ตกชิ้นละ สี่ เอ็ม เองนะ สี่ เอ็ม ห้า สี่ เอ็ม หก ตาครบเสร็จก็ประมาณ สี่สิบ เอ็ม ค่าตีบวก ก็ประมาณ สี่สิบ เอ็ม นะครับคนดู สี่สิบ เอ็ม ประมาณ สามพัน กว่าบาทค่าตีบวกนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับคนดู อืม ผมก็ทำของเล่นละ หมวกอร้อยสามเก้า ต่างคีบวกสิบ กางเกงร้อยยี่สิบสอง นี่ นี่ มือนี้ แหวนนี้ โอ้ สองพันเลย สองพันเลย ขาดหน้าอิม เสื้อวันแม่ หมวก แค่นั้นที่เหลือครบ ตีรองเท้าบีบอยก่อนแล้วกัน รองเท้าบีบอย ยูนิคสองใบ สามเลย รีเจนด้วย เอา เอ็ม ให้หมดไปเลย จบจบไป เอ็ม ให้หมดไปเลย จบจบไป มือบีบอยไม่ใช่ดิ ตีเท้าดิ ไป จบจบไป ให้มันจบจบไป รองเท้าติดแล้วครับ บวกสิบไป ขอให้มันง่ายๆดิ สามใบพอเนี่ย เฮีย อุ้ย ใจเสียว่ะ ใจเสียว่าคนดู ทีสุดท้ายเนี่ย ขอทีดิ ถ้าติดบวกสิบจะเป็นอร้อยสองนะครับ รองเท้า ไป เฮียชื่อไม่ขึ้น โห พาใจเสียว่ะ พาใจเสียว่ะคนดูทีสุดท้ายเนี่ย ไป เฮ้ย โอ้โห แตก ไอ้เหี้ย พอ คลิปนี้พอครับคนดู งอมจัด สิบเอ็ด สิบสี่ เอ้ย สิบเจ็ด สิบแปด เอ็ม สิบแปดจุด สิบแปด เอ็ม อะ ไม่ติด พอครับ พอครับ ไปละ ไอ้เหี้ย